เพิ่งไปเที่ยวออสเตรเลียมาพักผ่อนเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
ตรงลูกตรง
จะไปเรียนก่อน
อ่า
การเรียนก่อนได้
ไปเรียนค่ะ
อ่ะไปเรียน
ไหม
ไปเรียนนิดนึง
เอายังไม่เรียนไม่จบอีก
เรื่องการศึกษาก่อน
การศึกษาได้เป็นแบบว่า
มาจากนิวซีแลนด์
พรีเซนเตอร์เราเนี่ยเรามีการวางแผนยังไงบ้างคะในช่วงที่งานค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงยังไงนะครับ
ตอนนี้งานค่อนข้างเยอะการเรียนเรามีการวางแผนไหมคะ
ก็จริงๆมีครับหมายถึงว่าการเรียน
ของตัวเองเลยค่ะใช่
แบบรวมๆใช่ไหมครับก็มีอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าช่วงประมาณ3-4ปีที่ผ่านมาเราก็เรียนมหาลัยอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่า
ย่าไหนอะ ขนมเค้กพี่ดอก
มันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าพอเราเรียนจบปุ๊บเราอยากจะออกมาโฟกัสงานเต็มที่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราได้ทำตามแบบนั้นแต่หมายถึงว่าเราก็มี plan ที่ อีกสักพักหนึ่งเราก็คิดว่าอยากจะเรียนเพิ่มเหมือนกัน
ค่ะในช่วงเวลาที่เรียนจบมานี่มี passion เปลี่ยนไปด้วยไหมคะแบบว่าสนใจเรื่องอื่นบ้างอย่างเงี้ย
จริงๆก็มันหลักๆมันไม่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าเรา
ค่ะ
concentrate กับสิ่งนั้นมากขึ้นเรา
อืม
deep กับมันมากขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยเรามีเวลาโฟกัสมันมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า
อะไรที่เราสนใจอยู่ตอนนี้คะ
ก็จริงๆช่วงนี้ถ้าเยอะสุดน่าจะเป็นเรื่องเพลงอะเพราะว่า เราก็อย่างที่บอกคือผมทำ
ตอนนั้น
EP อยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็หมายถึงว่ารายละเอียดของแต่ละเพลงการเล่าเรื่องอะไรเงี้ยพอเราเป็นนักแสดงด้วยมันเหมือนกับว่าเราชอบการเล่าเรื่องที่มันลึกลงไปถึงความรู้สึกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการเรียงเรื่องเรียงเพลงหรืออะไรต่างๆ
ว่าไงนะ ค่ะ อืม ว่า
ก็คิดกันหลายตลบกันเหมือนกันครับ
ค่ะแสดงว่าเราจะเปลี่ยนแนวเป็นแบบว่าเรียนเบื้องหลังทำเพลงอะไรแบบนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
ก็จริงๆยังไม่ได้อินถึงขั้นว่าทำเพลงให้คนอื่นอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราแค่รู้สึกว่างานของเราในฐานะศิลปินอะไรเงี้ยเราอยากจะลงไป
ค่ะ
involve มันให้ได้มากที่สุดลงไปทำเองให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ว่ามันจะได้มีความเป็นตัวตนเราอยู่ในนั้นมากที่สุดอะไรเงี้ยมากกว่า
อ่าสวัสดีค่ะวันเกิดใครคะเอ่ย
ทำเรื่องการตลาดล่ะคะที่แบบว่าเราจะต่อโทเรื่องการตลาดที่เมืองนอกอะไรอย่างงี้ยังมีอยู่ไหมคะ
ก็จริงๆจริงๆอาจจะเป็น marketing หรืออาจจะไม่เป็น marketing แต่ว่าหมายความว่า plan ในการจะไปเรียนต่ออะไรเงี้ยก็มีคิดอยู่อะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่ามันก็อาจจะอยู่ในวงของ
ค่ะ
business นี่แหละครับแต่ว่าอาจจะไปอยู่ที่ขาไหนที่เราอินณตอนนั้นมากกว่า
อา อืม
ในปีไหนช่วงระยะอายุเท่าไรแบบว่าจะไปเรียนต่อ
ก็คิดว่ายังอาจจะยังไม่ได้เร็วเร็วๆนี้ขนาดนั้นเลยครับอย่างน้อยก็ผมคิดว่าอาจจะต้องมีปี2ปีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อา
ไปออสเตรเลียมาแล้ว passion เปลี่ยนบ้างไหมคะไปเห็นมุมมองหลายๆมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับชีวิต
อะมองตรงลูก
ก็เหมือนเราหลักๆผมว่าเราได้ energy มากกว่าเลยเรารู้สึกว่าการที่เราได้ไปพักผ่อนเราเหมือนเราได้ไป แบบ ไปอยู่ในที่ที่เราไม่เคยไปได้ไปรับบรรยากาศใหม่ๆไปอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มันก็สนุกแล้วเราก็ได้ไปเห็นอะไรต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเออไปใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็สนุกดีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ไปไหนมาบ้างอะลูก
แล้วทริปนี้ plan ไว้นานไหม
อะไรนะครับ
ทริปนี้ plan ไว้นานหรือยังครับ
ก็จริงๆประมาณ คิวเนี้ยล็อกไว้ประมาณเกือบปีแล้วครับหมายถึงว่า
อ๋อคือล็อกไว้แล้วหมดแล้ว
ล็ อกไว้ตั้งแต่หมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยให้ผู้จัดการล็อกไว้นานแล้วเลยครับแล้วก็แต่ว่าถ้าจองทริปจริงๆก็ประมาณต้นปีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมถือว่าไปชาร์จแบตเนาะรอบนี้
ชาร์จแบตครับ
ไปเจอแฟนคลับที่นู่นเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะมากครับเยอะเยอะมากเยอะจนตกใจเลยครับ
ค่ะ เออหลายคลิปออกมาคือเป็นแฟนคลับถ่ายรูปเลยอะค่ะ
ใช่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยครับ
ค่ะแล้วมีอันหนึ่งคือแบบว่าติด Chanel หรืออะไรสักอย่างที่เราซื้อด้วยแฟนก็เลยโยงว่าไปพีพีหรือเปล่าที่เห็นหิ้วมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่มีครับรองเท้าครับใส่มาด้วยเลย ครับ
แล้วระหว่างที่ไปเที่ยวเนาะทางเมืองไทยก็ร้อนเหลือเกินอากาศช่วงนั้นเป็นไงบ้าง
ครับใช่ ใช่
เป็นไง
ได้ทราบข่าวไหม
อะไรนะครับ
ได้ทราบข่าวไหม
ได้ทราบข่าวไหมคะ
ดราม่า
ดรา
เราไป
ได้
ม่าที่บ้านเราตอนนั้น
เที่ยวแต่ ดราม่าร้อนฉ่าเลยค่ะ
ที่ระอุเลย
ก็ได้ทราบข่าวอยู่ครับมีก็
เออ
อืม
คน บอกมาเยอะเหมือนกันเลยเราก็เลย
เออ
เออ
ปกติไม่ค่อยเล่น Twitter อะไรเงี้ยก็มีไปตามดูบ้างอะไรเงี้ย
เออ เออ
ตกใจไหมคะเดือดเลยค่ะ
Fail ไหมคะช่วงนั้นไปเที่ยวอยู่ดีๆก็มีดราม่าเกิดขึ้น
ก็จริงๆเหมือนเรายังงงๆมากกว่าเลยครับเพราะเหมือนกับว่าเรายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนื้อหาของเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับว่าเพิ่งจะไปตามอ่านเลยพอตามอ่านเราก็
อืม อ่า
ถามว่า fail ไหมผมว่า เอาจริงๆก็นิดนิดหน่อยนิดหน่อยแต่หมายถึงว่าพอเราได้คุยกับคนหลายๆคนอะไรเงี้ย
อืม
ได้กำลังใจจากหลายฝั่งเราก็รู้สึกว่าเราก็เราก็ ฟื้นฟูตัวเองได้ในแบบเวลาแป๊บเดียวไม่ได้แบบข้ามวันแบบติดใจขนาดนั้นอะไรเงี้ย
รู้สึกยังไงกับดราม่าครั้งนี้คะ
ก็ รู้สึกยังไงเหรอผมรู้สึกว่า เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เห็น มุมมองหรือนิยามของคำว่าศิลปิน แบบนั้นมั้งครับหมายถึงสำหรับผมผมรู้สึกว่าเหมือนคำว่าศิลปินเราในฐานะศิลปินเราสื่อสารงานศิลปะมันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอะไรอะไรเงี้ยหมายถึงว่าการพูดการทำอะไรหรือว่าทุกๆอย่างหรือแม้กระทั่งการที่ผมทำธุรกิจอะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งที่เราเอาตัวตนของเราลงไปใส่ในนั้นเอาวิธีการเอา
ค่ะ
attitude ของเราไปอยู่ในนั้นแล้วเราก็ treat มันว่ามันเป็นงานศิลปะที่มีความเป็นตัวตนของเราอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอะไรทุกๆอย่างแค่เราตื่นขึ้นมาวิธีการใช้ชีวิตการที่เราจะเลือกกินข้าว
อ่า
วิธีการใช้ชีวิตทุกอย่างผมว่ามันก็เป็นศิลปะของตัวเราเองหมดอยู่แล้ว
ที่ได้อ่านที่ว่ามันแรงไปไหม
ก็ แรงบางอันเลยครับบาง
เออ
ค่ะจากทางนู้นว่าเราแบบมองเราไม่ใช่ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำนี้แบบเป็นยังไงคะ
อืม ก็ ผมว่าผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วหมายความว่าเราอาจจะมองไม่เหมือนกันในนิยามของคำว่าศิลปินอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
ค่ะจนกดผุดเป็นแฮชแท็ก
แต่พี่บิวกิ้นพีพีเขาเป็นห่วงสภาพจิตใจเรามากเลยนะตอนที่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ครับจริงๆผมก็ค่อนข้าง เป็นห่วงพีพีเหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่าหมายถึงว่าหลายๆคนก็น่าจะคุยกันเพราะเหมือนว่าเราก็จะมีกลุ่มที่เหมือนกับว่าแบบมีหลายๆคนในทีมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนเกิดเรื่องเราได้คุย
เราได้เห็นสัมภาษณ์เราได้เห็นเขาสัมภาษณ์ไหมอะ
ได้เห็นเขาสัมภาษณ์
ไม่
เออเขา
ไหม
สัมภาษณ์ไหม
เห็นเห็นครับ
ร้องไห้ด้วยอ่ะ
เออเขาน้ำตา
เห็นครับ
เป็นยังไง
คลอเลยเขาเป็นห่วงทีมเพลงเป็นห่วงบิวกิ้น
ครับ ใช่คือ
เป็นของบิวกิ้นด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าเรารู้จักเขาอยู่แล้วหมายถึงว่าพีพีเขาจะเป็นคนที่แคร์คนรอบๆตัวเขามากคนที่แบบอยู่ในวงในใกล้ๆเขาแบบ ทุกคนในทีมผู้จัดการหรือแม้กระทั่งตัวผมเองอะไรเงี้ยเราจะสัมผัสได้ว่า ตัวเขาอะเป็นคนที่แคร์คนรอบตัวมากๆแล้วก็
อ่า
ผมคิดว่าเขาอาจจะรู้สึกแหละว่าเป็นห่วงคนรอบตัวของเขาด้วยที่เป็นประเด็นใหญ่ของเขา
ในช่วงดราม่าเราคุยอะไรกันไหมคะแบบว่าให้กำลังใจกันยังไงคะ
ได้
ก็จริงๆไม่ได้คุยกันโดยตรงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีในคุยกันในทีมหรือว่าในกลุ่มที่มันมีหลายๆคนอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนกับว่า ก็จะมีคนคอยอัปเดตมาให้ฟังว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันมีความคิดเห็นจากคนอื่นๆยังไงบ้างหรือว่า ว่า เหตุการณ์มันไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างงี้มั้งครับ
แฟนคลับเองก็เกิดแฮชแท็กขึ้นมาว่าภูมิใจ
อืม เออ
ภูมิใจในความเป็นศิลปิน
ในตัวศิลปินบิวกิ้นพุฒิพงศ์อย่างเงี้ย
เออรู้สึกไงบ้างแฟนคลับ
ก็ดีใจครับดีใจผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าอย่างที่บอกคือตัวตนของเราอะมันก็คือความศิลปินของเราแหละในการที่เราทำทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเราดีใจที่ งานศิลปะหรือตัวตนของเรามันมีคนที่ให้คุณค่าเราอยู่
ค่ะ
จากที่เขาออกมาขอโทษเราได้เห็นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ คือเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนนั้นอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราอาจจะมีเสีย รู้สึกนิดหนึ่งแต่หมายถึงว่าพอเราได้คุยกับหลายๆคนเราก็โอเคขึ้นแต่ว่าพอเราได้เห็นเขาออกมาพูดเราก็รู้สึกว่า ก็เริ่มเห็นใจเขาเหมือนกัน
ทำให้ Summer Sonic นี่กดดันขึ้นไหมครับพอแบบ
<chuckles> เริ่มเห็นใจเขา ก็ค่อนข้างผมว่ามันสองมุมอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามุมหนึ่งเราได้เห็นความคิดเห็นแบบนั้นแต่หมายถึงว่าในอีกมุมหนึ่งคือจากรอบๆตัวของเราหรือว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็ได้อีกกำลังใจที่
ค่ะ อืม
support ทำให้เราแบบเฮ้ยมีใจอยากจะ ไปทำงานนี้ให้ออกมาดีที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออเอาจริง เครียดไหมคะคนคาดหวังมากเลยกับโชว์ครั้งนี้
ก็จริงๆก็กดดันเหมือนกันนะหมายถึงว่าทุกครั้งอะไรเงี้ยทุกครั้งที่แบบได้มีโอกาสใหม่ๆสำหรับตัวเองแล้วพอเป็นโอกาสที่ใหญ่อะไรเงี้ยก็รู้สึกกดดันมากเหมือนกันนะแต่ว่า
กูไม่มาไง
จริง
ทำให้เต็มที่แล้วก็หมายถึงว่าพี่ๆทุกคนก็คอย support แล้วให้กำลังใจตลอดอะไรเงี้ยรวมถึงพีพีด้วยอะไรเงี้ย
ตอนนี้
ๆจริงๆเราอยากจะฟ้องแบบว่าทางนู้นบ้างไหมคะข้อหา
ตอนนี้เริ่มเตรียมแล้วยัง
อะไรนะครับ
ฟ้องข้อหาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คง
ใช่
คงไม่ได้ฟ้องอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่ามันเขาก็แชร์ attitude ของเขาอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีการคิดของเขาหมายความว่าใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมัน
ค่ะ ล่าสุดมีโลกสายตาใช่ไหม
ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนอะไรเงี้ยอย่างผมอาจจะไม่ ได้คิดเหมือนเขาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า
อ่ะธุรกิจแล้ว
แต่ว่าเขาไม่ได้พาดพิงหรือว่า
อะไรวะ
อ่า
วิตามินเหรอ
ทำให้เราแบบเสียหายในเชิงปฏิบัติหรืออะไรขนาดนั้น
Summer Sonic นี่พร้อมยังไงบ้างคะตอนนี้
สุดท้าย
ก็เตรียมความพร้อมอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ก็จริงๆวางโชว์เสร็จแล้ววางโชว์เสร็จแล้วแล้วก็กำลัง set up อะไรทุกอย่างมันก็จะมีรายละเอียดมากๆพอวันนี้ที่เราออกมาเปิดบริษัททำเองมันเหมือนกับว่างานเนี้ยเรารับเข้ามาทำเองกับทีมอะไรเงี้ยเราก็ โอ้โฮรายละเอียดมันเยอะมากไม่ว่าใช่วง
ยาก
backup direction การทำดนตรีหรือว่าเพลงที่เราจะเลือกไปร้องที่นู่นหรือว่ากราฟิกหรือว่า
ค่ะ
blocking ต่างๆทุกอย่างมัน detail ไปหมดอะไรเงี้ยว่าเราจะสื่อสารอะไรกับโชว์นี้
เออ
ไปงานใหญ่ในขณะที่เราแบบเป็นค่ายของเราเองเลยมันยากไหมคะบิวกิ้น
เออ
ค่อนข้างยากครับค่อนข้างยากเพราะว่ามันเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากในการทำโชว์หรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็
เข้าธุรกิจแล้วนะ
ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆไปชวนคนนั้นคนนี้มาช่วยเราทำในแต่ละมุมที่เราอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรเงี้ย
ค่ะ อ่ะ
เซอร์ไพรส์ขนาดไหนคะมีเพลงไทยต่างชาติยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่า อาจจะเป็นเพลงไทยแหละครับเพราะว่าหมายถึงว่าพอเราเป็นศิลปินไทยแล้วก็หมายถึงว่าเรา ก็รู้สึกว่าเราเป็นศิลปินไทยแล้วเรามีโอกาสได้ไปอยู่ตรงนั้นเราก็อยากจะถ่ายทอดความเป็นตัวเราสังคมของเราวัฒนธรรมเรามากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ่า เอออ่ะธุรกิจบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างธุรกิจตอนนี
อ่ะพูดถึงเรื่องวิตามินค่ะวิตามินค่ะ
โอ้โห
เออ
จริง
พูดเป็นเล่นไป
เป็นยังไงบ้างตอนนี้โปรโมทเลยค่ะ
ก็โอเคโอเคครับช่วงนี้ก็เรื่อยๆหมายว่าตั้งแต่ต้นปีออก product ใหม่ก็เรื่อยๆมาเลยแต่หมายถึงว่า ปีนี้เราก็มี plan
ๆ plan ยังไง
อีกหลายๆอย่างที่ใกล้ๆจะออกมาแล้วอีกหลาย ๆ ตัวเลยที่ผมคิดว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างรวมถึงการไป collab กับ organization อื่น ๆอะไรเงี้ยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีอะไร
ชื่อแบรนด์อะไรนะคะชื่อแบรนด์อะไรนะคะ
Vital ครับ
ตอนนี้ก็มีอยู่สองตัวแล้วใน
มีสองตัวแล้ว
มีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้าง
ตัวอื่นออกมาอีกไหม
มีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างคะเออ
มี B Passage กับ Immune Time ใช่ก็เป็นอาหารเสริมสมองกับอาหารเสริม
อ๋อ
ภูมิคุ้มกันอะไรอย่างงี้ก็
อ่า
นี่เราแข็งแรงมากเรา
อ๋อ
ภูมิคุ้มกันที่ดีครับ
แล้ว
ติดตามได้ไงคะติดตามได้ไงได้บ้าง
ก็ตอนนี้เรามีโซเชียลมีเดีย
เออ
ของ Vital Thailand นะครับ
อ่า
ทุกๆช่องทางเลยแล้วก็ตอนนี้มีขายใน Lazada ด้วย
อ่ะคำนี้หนึ่งค่ะล่าสุดพีพีลงอ่างค่ะยังไงคะ
ลงอ่างเพลงล่าสุด
เอาไว้ถามพรุ่งนี้ค่ะ
เอาไว้ทำพรุ่งนี้
นิดนึง
นอกสายตาเหรอ
เออตกใจนะ
ถามความรู้สึก
เป็นไงบ้าง
ไม่ตกใจเพราะเราวันนั้นเราก็อุ๊ย
โอ้ยอะไร
เราเห็นเรารู้เรื่องราวว่าเหมือนว่ามันจะมีเพลงอะไรบ้างแล้วก็มันมีเพลงอะไรบ้างแล้วเขาจะถ่ายอะไรบ้างคือเราจะมีกลุ่มที่เราจะรู้อยู่ว่า
จะเก็บไว้พรุ่ง
ไปอัปเดตใช่ไหม
ใช่จริงๆเหมือนเราสองคนก็มีทีมงานที่ เป็นทีมงานเดียวกัน
เดียวกันนะ
เป็นทีมงานเดียวกันทั้งหมด
ตกลงเราเป็นคนนอกสายตาเขาหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
ร้องเพลงนี้อะค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปถามเขานะครับว่านอกสายตาหรือเปล่า
มาถามพรุ่งนี้
อ่ะพรุ่งนี้ไปถามต่อนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค insert เลยค่ะ
ครับ
ฝากวิทเทิลด้วยนะคะ ตอนวิทเทิลห้าง